สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ หน้าโรงเรียนบ้านท่าวะราชบำรุง ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ ผมก็จะมา จัดทำบ่อพลาสติก สำหรับการเลี้ยงปลา เพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนนะครับในถิ่นทุรกันดาร ตามกิจกรรมโครงการ สนับสนุนด้านประมงตามพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับว่าเรามีขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างไรครับ กิจกรรมประมงโรงเรียน ในโรงเรียนพระราชดำริโรงเรียนบ้านท่าวะ อาจจะมีหน่วยงานของสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน วันนี้ หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านประมง สำนักงานประมงจังหวัดแพร่ โดยคุณประมวลอิ่มใจกล้าหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วย คุณทิพวรรณเวชศาสตร์คุณกฤษณะเชียงเนา และประมงอำเภอสอง ร่วมกับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าวะ นักเรียนนะครับ ได้ร่วมการจัด ทำกิจกรรมการสร้างบ่อพลาสติก และติดตั้ง กระชังบกเพื่อการเลี้ยงปลาในครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกที่จะดำเนินการก็คือ การจัดเตรียมพื้นที่ที่จะสร้างบ่อพลาสติก นะครับ ซึ่งก็จะต้อง มีความ สะอาดและก็ราบเรียบ เมื่อจัดเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการ วางผัง เพื่อที่จะ กำหนดจุด ก่อสร้างบ่อพลาสติก ขนาดบ่อพลาสติกที่จะสร้าง มีขนาดความกว้าง สอง เมตร ยาว หก เมตร และก็ความสูง ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ในระหว่างการทำงาน กันอย่างเพลิดเพลิน ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ ได้โอกาส พักนั่งดูสายฝน ที่โปรยปลายลงมา หลังจากฝนหยุดตก พวกเราก็เริ่ม ดำเนินงานต่อกันโดยทันที โดยเริ่มที่ การทำกรอบโครงสร้างของบ่อพลาสติก โดยในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุน ไม้ไผ่จากชุมชนใกล้โรงเรียน เมื่อกรอบโครงสร้าง ของบ่อพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เริ่มนำผ้าพลาสติก มาประกอบติดตั้ง กับกรอบที่เราได้ทำไว้ โดยผูกยึดรั้งไว้ด้วยเชือก อย่างแน่นหนา เพื่อให้เกิดความมั่นคง และแข็งแรง จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ บ่อพลาสติก ตามที่เราต้องการ ต้องขอขอบพระคุณ กลุ่มบริหารจัดการด้านประมงสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ และ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าวะรัฐบำรุง คณะครูและนักเรียนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกัน จัดทำบ่อพลาสติก ในวันนี้จน เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
ครับสวัสดีครับผมประมวลอิ่มใจกล้า หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ วันนี้ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสังวานดุลยับประมงจังหวัดแพร่ ให้มาร่วมกิจกรรมที่อำเภอสองผมจะขออนุญาตให้ท่านผอ.ได้แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ ขติศาสตร์ครับ ก็มาปฏิบัติการที่ตรงนี้เป็นระยะเวลาห้าเดือน นะครับ ก็ สนองต่อพระราชดำริในโรงเรียนโครงการ ในถิ่นทุรกันดาร นะครับของกรมสมเด็จพระเทพ นะครับ
ชื่อชื่อโรงเรียนครับท่านผอ.ครับ
ก็ โรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านท่าวะราชบำรุงครับ
ครับหมู่
หมู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าหมู่แปดครับตำบลเสียบอำเภอสองจังหวัดแพร่ครับ
ครับ วันนี้นะครับทางหัวหน้าสังวานดุลยับท่านประมงจังหวัดแพร่เนี่ยได้มอบหมายให้ทางกลุ่มเนี่ยร่วมกับท่านประมงอำเภอสองนะครับ หัวหน้าอาทรหูเขียวนะครับประมงอำเภอสอง ได้มาทำกิจกรรมเรื่องของต่อเนื่องโครงการอาหารกลางวันนะครับ กิจกรรมเรื่องการประมงเนี่ยเราทำต่อเนื่องมาอยู่แล้วสำหรับโรงเรียนนี้นะครับวันนี้เรามาเพิ่มกิจกรรมเรื่องของ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกนะครับซึ่งเป็นโครงการเพื่อเสริมอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนะครับก็วันนี้เรามาทำบ่อให้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะต่อด้วยเรื่องของกระชังบกสำหรับเลี้ยงกบนะครับก็อยากจะถามท่านผอ.ว่าวันนี้นะครับ บ่อพลาสติกของเราเนี่ยท่าน มีความภาคภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับกิจกรรมที่ประมงจะมาสนับสนุนครับผมท่านผอ.ครับ
ครับผมในในนามโรงเรียนบ้านท่าวะนะครับ
ครับ
ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง
ครับ
โดยท่านผอ.เขต นะครับอภิรักษ์กิมจิตอนุสรณ์นะครับท่านก็ได้มอบนโยบายในเรื่องของการ
ครับครับ
อยู่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพื่อสนองต่อพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่า กิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับครับ
เพราะว่า ถ้าเราให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมมันก็จะต่อยอดได้
ครับ
แล้วกิจกรรมที่จะให้ดีที่สุดผมว่า จะให้ เป็นสิ่งที่ยั่งยืน
ครับครับ
นะครับแล้วก็สามารถเอาเข้าไปในในบูรณาการเกี่ยวกับ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนแล้วก็เข้าสู่อาหารกลางวันเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ก็ถึงเวลาที่หน่วยงานเข้ามาดูก็จะมาตรวจสอบได้ก็จะมีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์
ครับ ครับครับ
ต้องขอบคุณท่านท่านประมวลอิ่มใจกล้า
ครับ
นะครับสำนักงาน
ประมงจังหวัดแพร่
ประมงจังหวัดแพร่นะครับกับทีมงานซึ่งวันนี้ก็มาตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงและท่านหัวหน้าท่านด้วยนะครับ
ครับครับก็เป็นสิ่งที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสังวานดุลยับประมงจังหวัดแพร่แล้วก็ร่วมกับท่านประมงอำเภอสองครับพี่อาทรหนูเขียวครับต้องขออนุญาตขอบคุณผอ.มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การจัดกิจกรรมการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับราษฎร ได้ศึกษาและขยายผลไปสู่ชุมชนได้เป็นอย่างดี ดังคำกล่าวที่ว่า แบบอย่างที่ดีนั้น มีค่ายิ่งกว่าคำสอน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ